ยินดีต้อนรับในสวัสดีตอนเช้านะคะ
Can everybody hear me clearly?
ทุกคนได้ยินผมชัดเจนไหม
Thank you for the opportunity again to stand before you
ขอบคุณ ที่ได้ให้โอกาสมายืนตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
by the grace of God and by the grace of the church.
ก็โดยพระคุณของพระเจ้าและคริสตจักร
So, I have a sermon for you, brothers and sisters, that is entitled Conviction versus Condemnation.
หัวข้อวันนี้ก็จะเป็นการทำให้สำนึก แล้วก็การประณามหรือว่าการพิพากษาโทษนะคะ เดี๋ยวขออธิบายนิดนึงเพราะว่าในบริบทของความหมายในภาษาอังกฤษอย่าง condemnation เนี่ยนะคะ ในปกติเราจะรู้ว่าแปลว่าการประณาม แต่ว่าในภาษาพระคัมภีร์เราจะใช้คำว่าพิพากษาลงโทษนะคะ ดังนั้นก็เดี๋ยวจะขอมาปรับใช้ให้เข้ากับพระคัมภีร์นะคะ แต่เนื่องจากในที่คุณมาร์ตินเตรียมมาเนี่ยเป็นบางส่วนจะมีภาพที่ไปเอามาจากที่อื่น แล้วมันมีภาษาไทยที่แปลไว้ตรงนั้นอยู่แล้ว บางคำข้าพเจ้าก็อาจจะเปลี่ยนเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องให้สอดคล้องกับพระคัมภีร์นะคะ
Amen. Okay. Brothers and sisters, before we start, let's do the Lord's Prayer.
ค่ะก็เราจะเริ่มต้นด้วยคำอธิษฐานขององค์พระผู้เป็นเจ้านะคะ
I think let's start in English today. Please, brothers and sisters, repeat after me. Our Father who art in heaven,
Our Father who art in heaven,
hallowed be thy name.
Hallowed be thy name.
Thy kingdom come,
Thy kingdom come,
thy will be done,
thy will be done,
on earth as it is in heaven.
On earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread.
Give us this day our daily bread.
And forgive us our trespasses,
And forgive us our trespasses,
as we forgive those who trespass against us.
As we forgive those who trespass against us.
And lead us not into temptation,
And lead us not into temptation,
but deliver us from evil.
But deliver us from evil.
Amen.
Amen.
ภาษาไทยนะคะ เราไปพร้อมกันเลยนะคะ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในกาลวันนี้ และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์ เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมน
Thank you so much. May God bless you.
ค่ะขอบคุณนะคะขอพระเจ้าอวยพร
So I have something special for you today, brothers and sisters.
วันนี้มีสิ่งพิเศษมาให้กับพี่น้องนะครับ
So I fabricated this a couple of weeks ago.
แล้วผมก็ทำไอ้ตะปูตัวนี้ขึ้นมา 2-3 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
So this is a crucifixion nail.
นี่เป็นตะปูที่ตรึงบนไม้กางเขนนะครับ
Or well, it is a replica of a crucifixion nail.
มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรานึกถึงการตรึงบนกางเขนนั้น
Now, I didn't buy this. I made it by hand.
ผมทำสิ่งนี้ด้วยมือของผมเองเลยนะไม่ได้ซื้อมา
This took me back to my basic fitting days when I was an artisan.
ก็ทำให้นึกถึงไปย้อนหลังเมื่อก่อนนี้พี่ผมจะมักจะทำอะไรแบบนี้ค่ะ
So I want to take a minute just to describe this to you. So this is a typical wooden nail.
อันนี้นะขออธิบายว่าเป็นในสมัยโบราณนะคะเป็นตะปูที่ทำด้วยไม้
So this is grossly oversized,
อันนี้มันทำให้ดูใหญ่ๆขึ้นมานะครับ
used to inflict the most amount of pain that you can.
Used to
Inflict the most amount of pain.
อ๋อก็คือถ้าเป็นแบบนี้ก็จะทำให้เกิดความเจ็บปวดอย่างมากเลย
You'll notice that it is drastically, radically tapered.
ดูเห็นขนาดของไหมครับว่ามันยาวขนาดไหน
This is so that when you drive it into wood, the wood fibers compress and the nail actually grips.
เนี่ยถ้าเกิดว่าตอกลงไปบนไม้นะคะมันก็จะทำให้ไม้เนี่ยแยกออกมาได้เลย
So this creates a very, very secure hold in wood.
อันเนี้ยจะทำให้เกิดรูที่ใหญ่นะคะในไม้
So, regarding crucifixion, we often believe that it was put through the hand.
พูดถึงการตรึงกางเขนนั้นเวลาถูกตรึงก็มักจะนึกถึงว่ามันตะปูจะต้องเสียบไปทะลุที่ฝ่ามือ
But the possibility exists that it actually went into the wrist.
แต่ว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าการตรึงนั้นเขาตรึงที่ข้อมือก็เป็นไปได้
The simple reason for that is that here is no hard bone.
เหตุผลก็คือว่าตรงกลางเนี้ยมันไม่มีกระดูก
But as we all know, in here there are two bones that come up and they split right here with a lot of cartilage at the wrist.
ก็คือว่าในตามหลักแล้วถ้าเราดูเนี่ยค่ะข้อมือน่าจะเป็นไปได้เพราะว่าตรงแขนเราเนี่ยจะมีประกอบไปด้วยกระดูกสองแท่งนะคะที่อยู่ตรงนี้แล้วมันก็จะมีตรงกลางแล้วก็จะมีเส้นประสาทอะไรตรงนี้
So it's very possible that one of these two methods were used to crucify Christ.
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตะปูแบบนี้ก็ถูกตรึงไปแบบนี้เพื่อที่จะตรึงพระเยซูคริสต์
And of course, through the feet as well.
แล้วก็แน่นอนครับตรงที่เท้าด้วย
Now imagine, if you can, brothers and sisters, that this piercing your flesh.
ก็ให้ลองจินตนาการดูว่าตะปูแบบนี้ทิ่มเข้าไปบนเนื้อของเรา
We very often have Pictures, depictions of crucifixion.
เรามักจะมีภาพที่เรานึกถึงการถูกตรึงบนกางเขนนั้น
But we very rarely have an actual prop. So I will pass this out for you. Please pass it along, handle it, observe it.
นะคะแต่ว่าเราไม่ได้มีโอกาสที่จะเห็นไอ้ตะปูที่เป็นตัวอย่างแบบนี้ดังนั้นเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องได้สัมผัสใกล้ชิดก็เดี๋ยวให้ส่งต่อๆกันไปนะครับ
And consider it for yourself, brothers and sisters.
แล้วก็ให้พิจารณาด้วยว่าถ้าตะปูนี้ทิ่มไปที่ตัวเรานั้นจะเป็นยังไงนะคะ
So now I would like to get back to the sermon.
ก็กลับมาที่คำเทศนานะครับ
So conviction, I would like to describe it to you. This is very common in new believers especially.
การทำให้รู้สึกสำนึกผิดนั้นนะเป็นเรื่องปกติเลยสำหรับโดยยิ่งโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่เชื่อใหม่นะครับ
Excuse me, let me rephrase that. Condemnation is common in new believers, not conviction.
เปลี่ยนใหม่นะครับก็ condemnation หมายถึงการประณามหรือว่าการรู้สึกว่าถูกตัดสินโทษมันมักจะเกิดขึ้นในหัวใจของคนที่เป็นผู้เชื่อใหม่ๆ
I say that it is common, brothers and sisters. I don't say that it is natural.
ผมพูดว่ามันมักจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ไม่ได้หมายถึงว่าสิ่งนี้จะเป็นตามไปตามธรรมชาตินะครับ
For condemnation does not come from God, it comes from our enemy, the devil.
การที่ถูกพิพากษาโทษนั้นน่ะจริงๆไม่ได้มาจากพระเจ้าแต่มาจากทางซาตานหรือปีศาจนั้น
The devil condemns in order to keep us away from Christ.
ก็คือมารนั้นมักจะมากล่าวโทษให้เรารู้สึกผิดเพื่อที่จะให้เราถูกแยกจากพระเยซูคริสต์
But conviction is very natural.
แต่ว่าการรู้สึกสำนึกผิด
Because
นั้นเป็นเรื่องของธรรมชาติในใจ
conviction, I say, is natural because it comes from the Holy Spirit.
การรู้สึกสำนึกผิดนั้นมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์
It is natural because the Holy Spirit comes to live in us.
มันเป็นธรรมชาติเพราะว่าองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเข้ามาอยู่ในเรา
For condemnation, brothers and sisters, the scripture says, we wrestle not against flesh and blood, but against principalities in heavenly places.
ในการประณามหรือว่าการถูกพิพากษาลงโทษนั้นมาจากทางมารเพราะว่าเรานั้นไม่ได้ต่อสู้กับฝ่ายเนื้อหนังแต่เราต่อสู้กับผู้ที่อยู่ในย่านฟ้าอากาศ
Scripture says, the accuser, the great accuser, stands before the throne of God, accusing the brethren.
ก็คือว่ามีผู้กล่าวหาเนี่ยผู้กล่าวหาก็มักจะยืนอยู่ข้างหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็กล่าวหาผู้คน
And it also says, your enemy, the devil, walks around like a roaring lion, seeking whom he may devour.
แล้วก็ศัตรูของเรานั้นก็เหมือนสิงโตคำรามที่เดินวนเวียนมาพร้อมที่จะเขมือบเรา
Devour is an awful word.
นะคำว่าเขมือบนั้นน่ากลัวใช่ไหมคะ
Devour means to rip apart, to tear.
เขมือบแล้วก็ฉีกเป็นชิ้นๆ
That is something to consider and keep in mind.
ก็เป็นสิ่งที่จะต้องมาคิดแล้วก็ไตร่ตรองกัน
So we know who we face.
เรารู้ว่าตอนนี้เรากำลังเผชิญหน้ากับใครอยู่
So
ตัวเล็กมากนะคะ ขออนุญาตยืนข้าง
we start with conviction, brothers and sisters. This might take a minute. So conviction
เราจะเริ่มจากคำว่า
comes
<laughs> รู้สึกทำให้รู้สึกสำนึกผิดนะครับ
Conviction comes from the Holy Spirit, as we mentioned.
คำว่ามันไม่ใช่ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องอ่านตามนั้นนะ คำว่า conviction หรือว่าการทำให้รู้สึกผิดนั้นมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์
And condemnation comes from the devil.
แล้วก็การพิพากษาลงโทษนั้นมาจากมาร
Conviction leads us to repentance.
การรู้สึกทำให้สำนึกผิดนั้นทำให้เรานั้นสำนึกผิดและสารภาพบาป
Condemnation leads to self-hatred.
การลงโทษนั้นทำให้เรารู้สึกเกลียดตัวเอง
Conviction offers us forgiveness.
Conviction โอเค การรู้สึกสำนึกผิดนั้นทำให้เราได้รับการอภัย
Whereas condemnation offers only guilt.
ในการพิพากษาลงโทษนั้นให้เรารู้สึกแค่รู้สึกผิด
Conviction runs to Jesus for grace.
การรู้สึกสำนึกผิดนั้นทำให้เราวิ่งไปหาพระเยซูคริสต์และขอพระคุณจากพระองค์
And condemnation runs from God in shame.
แล้วก็การตัดสินลงโทษนั้นทำให้เรานั้นวิ่งหนีจากพระเจ้าด้วยรู้สึกอับอาย
So conviction brings joy, peace, and freedom.
การรู้สึกสำนึกผิดนั้นทำให้เกิดความรู้สึกมีความชื่นชมยินดีมีสันติสุขแล้วก็มีอิสรภาพ
And condemnation brings more sin and regret.
แล้วก็ส่วนการพิพากษาลงโทษนั้นจะทำให้รู้สึกเสียใจในความบาปเพิ่มมากขึ้น
Conviction leads to the positive.
การรู้สึกสำนึกผิดทำให้รู้สึกไปในทางบวก
Condemnation leads to negativity.
การพิพากษาลงโทษทำให้รู้สึกไปในทางลบ
Conviction leads to life.
การทำให้รู้สึกผิดนั้นจะนำไปสู่การมีชีวิต
Whereas condemnation leads to despair.
การพิพากษาลงโทษทำให้รู้สึกสิ้นหวัง
Conviction is a blessing, brothers and sisters.
การทำให้รู้สึกสำนึกผิดนั้นทำให้เราได้รับพระพรจากพระเจ้า
Whereas condemnation is only a burden.
ในขณะที่การรู้สึกว่าถูกลงโทษนั้นเป็นภาระในหัวใจ
Conviction brings awareness.
การรู้สึกสำนึกผิดนั้นทำให้เราตระหนักรู้
It makes us aware of our sins.
ทำให้เราตระหนักถึงความบาปของเรา
It makes us aware of our circumstances.
ให้เราตระหนักถึงสถานะของเรา
Whereas condemnation makes us think we cannot change.
ในขณะที่การลงโทษพิพากษาลงโทษนั้นทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้
Conviction looks at Christ,
การรู้สึกสำนึกผิดจะทำให้เรามองไปที่พระเยซู
where condemnation looks only at self.
ขณะที่การรู้สึกว่าถูกลงโทษนั้นก็ทำให้มามองแค่ที่ตัวเอง
Condemnation, how can I be good enough for the kingdom of God? Look at how much I have sinned. Look at what I have done.
การรู้สึกว่าตัวเองนั้นถูกพิพากษาโทษถูกประณามนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองจะไม่ดีพอที่จะไปยืนต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า
And how can God ever use me?
แล้วพระเจ้าจะใช้เราได้ยังไง
This is the condemnation that the devil brings.
เป็นการรู้สึกตัดสินโทษจากมาร
I've heard it so many times, brothers and sisters, in other ministries,
ผมได้ยินมาหลายๆครั้งในพันธกิจ
where new believers speak to the pastor and say, Pastor, I have committed the unpardonable sin.
แล้วก็ผู้ที่จะมารับเชื่อนะผู้เชื่อใหม่ก็มาบอกว่าทำบาปมามากมายเลย
So this is complete condemnation from the devil.
แล้วจะได้รับการอภัยโทษได้ยังไงดังนั้นความรู้สึกอย่างนี้แหละที่มันเป็นลักษณะของการถูกพิพากษาโทษหรือว่าการประณามนั้น
There's only one unpardonable sin, and that's not believing in Christ.
จริงๆแล้วมีความบาปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นก็คือว่าการที่ปฏิเสธหรือไม่เชื่อพระเยซูคริสต์
Not believing in Christ when we have the Holy Spirit.
ในขณะที่เราไม่เชื่อพระเยซูคริสต์ในขณะที่เรามีองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น
That is why, brothers and sisters, we need to guard ourselves.
ดังนั้นพี่น้องคะทำไมเราถึงจะต้องปกป้องตัวเราเอง
You guard yourself by putting on the full armor of God.
เราปกป้องตัวเองโดยการที่สวมยุทธภัณฑ์ของพระเจ้า
Number one, we have the belt of truth.
สิ่งแรกเราก็มีเข็มขัดแห่งความจริงอยู่นะคะ
And it says, hold on to God's truth instead. I don't want to use the world's lies, the devil's lies.
คือยึดมั่นในความจริงของพระเจ้าไม่ยึดมั่นในความคำโกหกของมารหรือว่าคำโกหกของโลกนี้
Number two, we have the breastplate of righteousness, and rely on the righteousness of Jesus and not our own.
ข้อ2ก็จะมีเสื้อเกราะหรือว่าในภาษาอังกฤษก็จะเรียกภาษาไทยบางฉบับเรียกว่าทับทรวงนะคะเป็นเสื้อเกราะแห่งความชอบธรรม
For the word of God says, there are none righteous, no, not one.
คือจริงๆแล้วไม่มีใครเลยที่เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ในสายพระเนตรหรือว่าเป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตร
All have fallen short of grace,
เราทุกคนจริงๆแล้วก็เคยเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า
and no one seeks the truth.
แล้ว
No one seeks the truth.
แล้วไม่มีใครที่จะแสวงหาความจริงมาก่อน
There we have one assurance. Thanks be to the man called Jesus Christ.
และสิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจได้ว่าเราขอบคุณสำหรับชายผู้หนึ่งที่ชื่อเยซู
Not our righteousness, but the righteousness of Christ.
ไม่ใช่ความชอบธรรมของเราเองที่เราได้รับมาแต่เป็นความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์
Number three, we have the shoes of peace.
ข้อ3เรามีรองเท้าแห่งสันติภาพนะคะ
This stands firm in God's peace and ready to share the gospel.
ก็คือการยืนหยัดในสันติสุขขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็พร้อมที่จะแบ่งปันข่าวประเสริฐออกไป
Sharing the gospel doesn't build just yourself, but it also builds others.
การที่แบ่งปันข่าวประเสริฐนั้นไม่ใช่แค่เสริมสร้างตัวเราเองเท่านั้นนะคะแต่ว่าเสริมสร้างผู้อื่นด้วย
Number four, we have the shield of faith.
แล้วก็ข้อ4เรามีโล่แห่งความศรัทธา
And it says, trust in God even when you face difficulties.
ให้เราเชื่อมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้าถึงแม้ว่าเราจะต้องเผชิญกับความยากลำบากก็ตาม
On number five, we have the helmet of salvation.
แล้วข้อ5เราก็มีหมวกเหล็กแห่งความรอด
And it is to say, remember that we have been saved by grace.
ให้จำไว้ว่าเรานั้นได้รับความรอดโดยพระคุณของพระเจ้า
And number six, we have the sword of the Spirit.
แล้วข้อ6เราก็มีดาบแห่งพระวิญญาณ
Use God's word to discern the lies of the enemy.
ให้เราใช้พระวจนะคำของพระเจ้าแล้วก็แยกแยะที่จะไม่เชื่อคำโกหกของศัตรูนะคะ
When Christ was tempted in the desert, what did he do?
Pardon?
When Christ was tempted in the desert, what did he do?
เมื่อพระเยซูคริสต์นั้นทรงถูกทดลองโดยมารซาตานในถิ่นทุรกันดารนั้นพระองค์ทรงทำอะไร
He did one thing and one thing only.
พระองค์ทรงทำอย่างเดียวทำอย่างเดียวเท่านั้น
He resisted the devil
พระองค์นั้นก็ต่อต้านมาร
and he threw the book at him.
แล้วก็พระองค์ก็โยนหนังสือพระคัมภีร์ให้
It is written, it is written, it is written 3 times.
พระองค์บอกว่าน่ะมันถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ในพระคัมภีร์กล่าวไว้อย่างนี้
Number 6, the sword of the Spirit.
แล้วก็ข้อ6นะคะนั่นก็คือเป็นดาบแห่งพระวิญญาณ
And brothers and sisters, we can confirm this very easily.
เราค่ะก็เราก็เชื่อมั่นได้อย่างแน่นอนนะคะ
I have two examples for you. Two in the Old Testament.
เรามี2ตัวอย่างในหนึ่งในพระธรรมในพันธสัญญาเดิม
And two in the New Testament.
และมี2ตัวอย่างในพันธสัญญาใหม่
So the first promise of this is in Exodus 34, verse 6 to 7.
อันแรกนะคะอยู่ในอพยพบทที่ 34 ข้อที่ 6 ถึง 7
Interesting thing, this is not by the spoken word of a prophet, this is by the very mouth of God.
นี่ไม่ใช่ออกมาจากปากของผู้เผยพระวจนะนะ แต่นี่ออกมาจากเป็นเสียงของพระเจ้าออกมาโดยตรงเลย
If we stand on the promise of grace, remember this.
ถ้าเรายืนอยู่บนพระสัญญาของพระคุณของพระเจ้าให้จดจำสิ่งนี้ไว้
And I quote, "The Lord, the Lord, merciful and gracious, long-suffering and abundant in goodness and truth, keeping mercy for thousands, forgiving iniquities and transgressions and sin."
พระเยโฮวาห์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าทรงเมตตาและทรงกรุณา ทรงอดกลั้นไว้นาน และบริบูรณ์ในความดีงามและความจริง โดยทรงรักษาความเมตตาสำหรับคนนับเป็นพันๆ โดยโปรดยกโทษความชั่วช้าและการละเมิดและบาปเสีย
And we see in Micah 7, verse 18 to 19.
และในมีคาบทที่ 7 ข้อที่ 18 ถึง 19
This is by the word of a prophet,
อันนี้ออกมาจากปากของผู้เผยพระวจนะนะครับ
by revelation of the Holy Spirit.
เป็นการเปิดเผยโดยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านผู้เผยพระวจนะ
So again in another way, God is confirming the truth, but by His Spirit.
ก็คือพระเจ้าทรงมายืนยันความจริงโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์
And the prophet says, "Who is a God like unto thee, who pardoneth iniquity and passes by transgressions of the remnant of his heritage? He retaineth not his anger forever, because he delights in mercy. He will turn again and have compassion upon us. He will subdue our iniquities and will cast out their sins into the depths of the sea."
ใครเล่าจะเป็นพระเจ้าเสมอเหมือนพระองค์ ผู้ทรงยกโทษความชั่วช้า และทรงให้อภัยการละเมิดของคนที่เหลืออยู่ อันเป็นมรดกของพระองค์ พระองค์ไม่ทรงเก็บความกริ้วของพระองค์ไว้เป็นนิจ เพราะว่าพระองค์ทรงพอพระทัยในความเมตตา พระองค์จะทรงหันกลับมาอีก พระองค์จะทรงมีความกรุณาต่อพวกเรา พระองค์จะทรงกำราบความชั่วช้าของพวกเขาของพวกเราไว้และพระองค์จะทรงเหวี่ยงบาปทั้งสิ้นของพวกเขาลงไปในที่ลึกของทะเล
And we have the New Testament, brothers and sisters.
แล้วก็มีอยู่ในพันธสัญญาใหม่นะครับพี่ น้อง
So this is a very good example of a horizontal truth.
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของความเป็นสิ่งที่เป็นความจริงที่เป็นด้าน horizontal ก็คือด้านแนวนอน
Horizontal truth, I've spoken about it before, is a truth from the beginning of the Bible up until the end.
ความจริงทางด้านแนวนอนก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปลายสุดนะครับของพระคัมภีร์
We see that we stand in the promise of God from the beginning Genesis all the way up to Revelation.
เรายืนอยู่บนพันธสัญญาแห่งความจริงตั้งแต่ยุคปฐมกาลไปจนถึงหนังสือวิวรณ์ทีเดียว
For 1 John verse 1 to 9,
ใน
verse 9 says,
1ยอห์นบทที่1ข้อ9บอกว่า
If we confess our sins, he is faithful and just to forgive our sins and to cleanse us from all unrighteousness.
ถ้าพวกเราสารภาพบาปของพวกเราพระองค์ก็ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมที่จะโปรดยกบาปทั้งหลายของพวกเราและที่จะทรงชำระพวกเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น
And once we are cleansed, brothers and sisters, there is nothing that can take us away from Christ.
และเมื่อเราได้ถูกชำระโดยพระเจ้าแล้วนะคะหลังจากนั้นจะไม่มีสิ่งใดที่จะมาพรากเราไปจากพระเยซูคริสต์ได้
Romans 8:31 to 39.
โรมบทที่8 31ถึง38ถึง39
Apostle Paul says, I am convinced that nothing can ever separate us from God's love, neither death, nor life, nor angels, nor demons, neither the fears for today, nor worries about tomorrow, not even the powers of hell can separate us from God's love.
เพราะข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าแม้แต่ความตายหรือชีวิตหรือบรรดาทูตสวรรค์หรือบรรดาเทพผู้ครอบครองอาณาจักรหรือบรรดาเทพผู้มีอำนาจหรือสิ่งทั้งหลายซึ่งอยู่ในปัจจุบันนี้หรือสิ่งทั้งหลายซึ่งจะมาในภายหน้าหรือซึ่งสูงซึ่งหรือซึ่งลึกหรือสิ่งอื่นใดที่ได้ทรงสร้างแล้วนั้นจะไม่สามารถแยกพวกเราออกจากความรักของพระเจ้าซึ่งอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้
We've reached our conclusion, brothers and sisters.
แล้วก็มาถึงบทสรุปแล้วนะคะ
I can't explain it better than Romans 8 does.
ผมไม่สามารถที่จะอธิบายได้ดีไปกว่าในพระคัมภีร์
And Romans 8 says,
โรมบทที่8
Therefore there is now no condemnation for those who are in Christ, because through Jesus Christ the law of the Spirit who gives life has set you free from the law of sin and of death.
เพราะฉะนั้นบัดนี้การพิพากษาลงโทษจึงไม่มีแก่บรรดาผู้อยู่ในพระเยซูคริสต์เพราะว่าโดยทางพระเยซูคริสต์ธรรมบัญญัติของพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตได้ทรงทำให้ท่านทั้งหลายเป็นอิสระจากธรรมบัญญัติของบาปและความตาย
So anytime, brothers and sisters, we feel condemned by the devil,
และไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าถูกประณามหรือถูกตัดสินโทษจากมารนั้น
let's just throw the book at him.
แล้วก็โยนพระคัมภีร์ใส่มันเลยนะคะ
Because number one, we are covered by the blood of Christ. Covered by the blood of Christ like a veil.
สิ่งแรกนะคะเราถูกปกคลุมโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นเหมือนกับม่านที่หรือว่าผ้าที่คลุมปิดบังเราไว้
So that when we stand before God, God doesn't see us, He sees only Christ.
เมื่อเรายืนต่อหน้าพระเจ้าพระเจ้าทรงมองเห็นแต่พระเยซูคริสต์ไม่ได้เห็นตัวเรา
We are covered by Christ's righteousness and we receive God's grace.
เราได้ถูกปกคลุมโดยความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์และเราก็ได้รับพระคุณจากพระองค์
And if we feel condemnation, brothers and sisters, any man who is in Christ therefore is a new creation. The old things have passed away.
และเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าถูกตัดสินโทษหรือประณามนั้น ก็ขอให้ทราบไว้ว่าดังนั้นมนุษย์ผู้ใดก็ตามที่อยู่ในพระคริสต์ย่อมเป็นสิ่งถูกสร้างใหม่ สิ่งเก่าๆได้ล่วงลับไปแล้ว
Every time, brothers and sisters, we feel condemned, remind yourself about that nail.
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามรู้สึกว่าถูกประณามถูกตัดสินโทษก็ให้นึกถึงตะปูตัวนั้น
And the cost paid for our freedom.
แล้วก็ราคาที่พระองค์นั้นต้องจ่ายมาเพื่ออิสรภาพของเรา
We walk in grace and not in guilt.
เรา เดินอยู่ภายใต้พระคุณของพระเจ้าไม่ใช่ความรู้สึกผิด
And this is perhaps the best part of the conclusion, brothers and sisters.
นั่นก็ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งสรุปที่ดีที่สุดที่จะทำได้นะครับ
For we preach Christ crucified, resurrected, and seated at the right hand of God with all authority.
เราประกาศพระเยซูคริสต์ผู้ถูกตรึงบนกางเขน ผู้ทรงคืนพระชนม์และก็ประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าพระบิดาพร้อมด้วยสิทธิอำนาจทั้งหมด
I can just say thank you to God and to Jesus Christ for His mercy and grace that we receive.
ผมก็อยากจะขอบคุณพระเจ้า
Let us renew our minds, brothers and sisters.
สำหรับพระคุณของพระองค์ที่พระองค์นั้นได้ทำให้เราได้รอดจากความบาปขอพระองค์ขอเราฟื้นฟูความคิดของเราขึ้นมาใหม่
And fight the good fight.
แล้วก็ต่อสู้ไปในชีวิตนี้นะครับ
Receive the Lord's blessing now, brothers and sisters.
ตอนนี้ขอให้พี่น้องมารับพระพรจากพระเจ้าผ่าน
The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and give and be gracious to you. The Lord turn his face towards you and give you peace. Amen.
ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่ท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระเจ้าทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงแก่ท่านและทรงพระกรุณาท่าน ขอพระเจ้าทรงเงยพระพักตร์ของพระองค์เหนือท่านและประทานสวัสดิภาพแก่ท่าน
Thank you, brothers and sisters.
ก็ ขอบคุณพี่น้องทุกท่าน
May God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ